๋ย่พออยากมะดูมันมันมันนักหัวใจปวดั่คือคือว่ามมกบมมคือว่ากินยงกับงมันบาของใจนะะกินยังนะานยังนให้ลำบากหัวใจยจะพูดขาเขาานแล้วเขาบอใช่เขาให้บ่เขาให้นี่แหละนพ้องที่โบรานเพิ evet ่นว่าว้ววะ Khắp thi là dù đáy, khắp cài là... Khắp trái là dù vào đáy, kìa người. Khắp thi là vô đáy, khắp trái là vô nhát, kìa người. Hãy mọi người cho bảo. Khắp bạc, khắp trái, khắp trái, hai, khắp khắp hai, đi ก็จะน้อยว่าว่าเ <Yeah, yeah. S 1> อาะทายคิดไปโอ้ยเฮ้ยอันอู้ลำบากใจอ,นนอ,อะดีว่ะเนาะมีเมื่อแบโบโบอกบอกพวกยังแบบตู้คำปันสูขคนสูชีวิตผ่านมอมระสุงท้องทับลงในใจเจอเรื่องร้ายทำให้เหลือเรี่ยวแรง แต่่่หััวใจยยงไมไมมเคสสิ้พนกับทักไทยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ็ดซี่มู่เพื่อนเบอร์ทุกคนทุกท่านบมว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศกัยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่ายูทูตู้คำปันสุขนะครับเนาะกับมอน,นี้พี่น้องเลยเนาะกับวมียยังไยพี่น้อง มีเรื่องราวจะมาบอกฟังนะครับแล้วก็มาบึงมาส้มน้ำกันพี่น้องเอนะ๋เนาออัปเดตล่าสุดพี่น้องก็เป็นเคสหนึ่งพี่น้องที่เห็นทาง่าเวียงใจเคือนลอยนะครับช่องมาเวียงไดไปทายพี่น้องเอนะ๋เนาอก็คือเพิ่นว่าตามที่ทุกคำอ่านหัวข้อนาะพี่น้องนาะออ่า ยิงลูกสี่คนขอความส่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีด่วนทำนากับน้องแทบตายสุดท้ายน้องบอยเขานี่แหละพี่น้องเนาะทุกคำสนใจตัวทำแทบตายแล้วบบได้เขานี่แหละพี่น้องไอเนาะเพราะว่าเขาเคยแบบแค่ายแบบนี้นะพี่น้องไอเนาะมาเบิงมาส้มน้ำกันพี่น้องเป็นจั่นไรเรื่องราวเนาะ เอฟซีของตู้คำก็ับได้เบิงน้ำช่องตู้เวียงบ่อเดี๋ว่าจะไหนก็มาเบิงน้ำกันกับตู้คำเนาะพี่น้องมาเบิง่วนกันพี่น้องเลยเอาก่อนไปกับพี่น้องตู้คำอ่าคอเบาหน่อยนึงพี่น้องเอ้เนาะแล้วก็ถามเอฟซีเบิงว่ามันเป็นอะไรนาะพี่น้องเนาะกับคอมเมนต์ที่ตู้คำชิบ่อนี่พี่น้องเลยเพราะว่าตู้คำกับไบย อันนั้นอย่างเด็กพี่น้องเนาะคอมเมนต์ก็ดีใจแล้วพี่น้องแต่เราว่าทําคลิปแบบนี้นะมาต้องมาเป็นยูทูบเบอร์เราอะนาะงเราก็บโบได้เดาเฮนเราเอ่ามาเอาทําแบบแต่ยอดไลค์ยอดวิวเหมือนแบบน้อพี่น้องเอาก็คือตุ้คำกับสีว้าเลยพี่น้องไอ้น้องเดี๋ยว่าบอกตรงนี้เลยบอให้ฟังพี่น้องไอ้น้องโอ้ว่าเราสีเบิ่งโบเดี๋ยว่าจังใดนะ ถูกคำบอกผิดก็กลับขอโทษขอไปน้ำพี่น้องเลยเนาะอ่าคือเราคอมเมนต์มากรับว่าทำคลิปแบบนี้เราต้องเหตุยูทูบเราต้องเป็นยูทูบเบอร์หราะอ่าอย่าซะอย่างประมาณนี้น้องพี่น้องเนาะในการถูกคำบอกตรงๆเลยพี่น้องเนาะทุกคนอา่าทุกคนเนาะที่ทำยูทูบหรือว่าเฮ็ดคอนเทนต์หรือว่า มีเพจยังงก็แล้วแต่เนาะทุกคนล้วนอยากได้ยอดวิวยอดซับคนเบิ่งนในไลน์เนาะมันถึงสิได้เงนินพี่น้องอ่าแต่ตู้คำนี่กัทำอะไรอยากได้บอกว่อยากได้เนาะแต่ตู้คำกับทำงานน้ำแน่เนาะพี่น้องละมาอัปเดตคลิปทีมงานจังซี่แหละเนาะมีเรื่องแบบอะไรที่น่าสนใจเขาก็จะอัปเดตมาบอกมาคุยกันเนาะอ่าผมก็เลยว่าตู้คำเนี่อยากได้ยอดวิว เดี๋ยวนี้พี่น้องซุมืนี้เนาะผู้ใดที่ตั้งเพจหรือว่าเฮ็ด YouTube อีหยังก็ได้แต่เขาต้องทําคอนเทนต์ขึ้นมาเนาะพี่น้องแต่ว่าคอนเทนต์ของเพิ่นจะสิดีกว่าเนาะแต่ทุกคําก้คอนเทนต์ประมาณนี้คืออ่าออกมาเบิงมาชมแล้วก็คอมเกับอ่าที่เฮาเบิงนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ว่าช่องใดก็ตามพี่น้องเลยเนาะว่าช่องเฮ็ดจังได๋ก็อยากได้เฮาวิวเห็นบ่เวลา คลิปแตกหรือคลิปใดดังๆเนี่ยนะครับจะเฮจะหุ่มกันไปท้ายเลยเพราะว่ามันเป็นกระแสมาแรงเนี่ยทำให้ยอดวิวพุ่งเนาะกับเชน่นกันกับข่าวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะข่าวในหน้าสนใจข่าวในหน้าสนใจพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าตัวคำเห็ุคลิปออกมาบ่มนนวนเนาะในว่าบ่ตื่นตาตื่นใจจะกลับก็ตัวก็ไปนำนพี่น้องเนาอะ,อะตัวคำกับท้ายอเัเดับ โปรได้คอยแบบลงคิดดูแน่เนาะส่วนมากทำงานพี่น้องเอลยงานอยู่บ้านก็นอยู่ไปถ่ายคลิปเยอะพี่น้องเอลยเนาะนั่นแหละเนาะพี่น้องคิดจังไงกับตุ๊กคำพี่น้องอ่าเพคุณว่าโมฮัมมืนเป็นยูทูบเบอร์ถา่ายคลิปจังซี่นะครับนะอ่าตุ๊กคำมก็ถ่ายแบบนี้เนี่ยตามสไตล์ของตุ๊กคำเนาะคอนเทนต์ของตุ๊กคำแบบนี้พี่น้อง แต่เหเหบพิ่นว่าเอาคอมเมนต์ให้ทุกคัเดูว่าคอมเมนต์ให้น้องตุไซน้องปัดไซดูว่าทีงไหนทุกคัมก็บอกว่าน้องเขาวาคลิปที่เพิ่นคอมเมนต์น่ะทุกคัมเอาคลิปของน้องปัดไซเนี่ยเนาะออกมาว่าอะไรมาถ่ายักันเดือนน้องดาวเนาะเพิ่นก็เลยคอมเมนต์มากพี่น้องเลยเอากะอุเป็นอยังเมว่ากันเนาะพี่น้องคนเฮาในโลกนี้บ่ถูกมินทาบ่ถูกว่าบ่ถูกว่ามันเป็นไปหมดได้เนาะทุกคนต้องเจอเบิดพี่น้องเลยเนาะ เลียบ่ได้ของแนวนี้พี่น้องโดยเฉพาะสมมุติว่าเฮาดังในโซเชียลเนาะงบ่ว่าพี่น้องเลยถ้าบ่เป็นยัเนาะพี่น้องไปถ้าว่าพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งไปชมนํากันพี่น้องเอ้ยสําหรับเอ่อคลิปนี้เนาะมัคืออีหยังพี่น้องซึ่งทุกครัเห็นเือนก็างๆพี่น้องเอ้ยไดต้องเปนเนาะจังได๋ก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเนาะ้บ่ฮู้ทอฮู้ว่าง่ายๆแวาบ่ฮู้ถ่ายเื่อเนาะอือ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันว่าเรื่องราวชีว yeah, well, ิตของเพิ hmm. well, ่นเป็นแบบไเพิ่นจังทงแห่เฮาหาเฮาสองคำเสื่อนะพี่น้องเพิ่นกันแห่เฮามาถ่ายเบิ่งกอาจจะมีผู้ใจบุญอยากช่วยน้องไปน้องไปชมกันพี่น้องไปสบายดีโลยอ่ะเนาะคนอื่นก็อ่สี่โคลนี่ลูกซื้อเสียงเรียงน้ำก่อนเนาะอ่าทั้งเอ่ยอันซื้อเอ่ยอย่างก็ซื้อเอ็มอันเอ็มอันนั่งอยู่จักรี สี่สิบเจ็ดปีลูกบอกปักับปีปีนน้ยนอยเอาคือซ้ำกันเุณเด,นะดปีโคปีไทยปีบอโอ้ไพเป็นเดเปน้องอ๋อแปีปุณนะเจ็ดปีชื่อว่าแตงไดเจ็ดปีปนองนางนงนางอ๋คุณน,นี่ได้สิลงลงหมิงเกิลโฉมใหม โอ้ยมีโฆษณาเองเล่น้องเลยเนาะโเอขึ้นดงแคล้วอุนี้ได้จ้ะลงลงมาน้ำหมอกน้ำหมอกึอข่าวให้นราเดือดไม่ดีหาปีกับบได้ที่กันปแน่นอนเจ็ดปีกับหปีเนาะอันสองปีทุกคนอ่าพุนี้ได้จ้ะ เาแสงสอปีทา้ทางิดมีเอื้อมีลูกเจ็คนทางเบดมีสี่คนขาดไปใช่อีกคนหนึ่งสาวที่ไ้านเช้าผู้หญิงบ่ผู้ชายผู้ชายชายสองหิงสองอ๋อไอโกบน่ะไอโกเกือปีเก้าปีโอ้โามนโอ้ผู้หญิงสองนี่ผู้หญิงบดสคนผู้ได้สีเมืองนามัยหนึ่ฮะผูนี้บอกเมือบอก เอรื่องเลยป่ายันโดยเอาขมโดยดอนีญาตามอีกนึงเงินที่ว่าเรื่องราของทุนเจ้าเนี่ยเป็นอะไรอันที่พอถามอีกนึงอ่ะนั่งจับน้กนังจับน้ื่องเพนี่ยเ้นมาอยู่เพื่อนจะขึ้นมาอยู่เพื่อนนี่เ่อนเนี่ยเป็นเป็นมูลองคัวเป็นมูลองครัวเจ้าน่ออยู่สวร แล้วมาอยู่แล้วมาเถ่าพี่นี่มาเห็นกระเพิ่นเลยมาได้กระเพิ่นนี่แล้วเพิ่นพามาอยู่มูนอยู่นี้เลยพอมาอยู่ได้แหละมาอยู่สองพันชิลล่าเลยอยู่กับผมมีพ่นไม่ซ่านอยู่กับมีเงินรางเพิ่นเป็นเท่าไหร่เลยกล้าไปอยู่เงินเพิ่นเนาะเลยติดไปอยู่เทียงเทียงป้าเชิญคนยากขนาดนั้นอยู่ได้หาปีอยู่หาปีปีปีที่หกแล้วมาสั่งเงินอยู่นี่

ໄປເຮັດປຸງແປງປຸງແປງກະປຸງແປງກະປຸງແປງເຊັ່ນກະພວກເບັດເຮັດຂອງງານນ້ຳຕານໄປຍ້ານງານກັນເຈົ້າກະຕ້ອງການໄປເຮັດໂ เฮาเฮ็ดซ่ำดื้อล่ะกะมาตูมซ่ำเฮาก็เฮ็ดตั้วนะกให้เอาจังแม่นจายามดำน่ะสิทำ v ลว่ายามเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวแต่บ่คนอืมคนข้าวน่ะคนอยู่เฮาเฮ็ดกัน่ะเาข้าวายว่าบ่เป็นาน่ะไปเด้อนําเงินนี่น่ะเพิ่นบ่ได้ปั่น่ก็วาเฮาสุนบ่บ่มันเป็นนันเอื้อแล้วบ่อยากอยู่ ไนโบราณบอกคนไนีด้วยคนโบราอกวมึงนี่คนาณบเด็กตุ้ใช้กปนูนรอยู่เี่ยวกนี่ก็เลถามแบบเขาเอามืมดมือของมือแล้วเี่ยวกับคนทเกี่ยวนานๆหรือว่านานๆนั่งมอเป็นแบบทัวนี่ยมันท้อใจปวดเจ้าบ่ปวดเจ้าปวดอยากยู่เรื่องเรื่องมันนี่แหละครับมาอยู่นี่เป็นเพื่อนของกลัวบ่พอขึ้นมาอยู่เพือา เนี่ยคือมีแต่ปวกทันึงชอบอะไร้องบคือมีแต่ปวกแกเนี่ยวขึ้นเพื่อคนอ่ามีแต่ปวกมีแต่นะมีแต่เป็นหน้าบัวเจ้านะอ่าเรื่องเรื่องนงอยากเจ้าอยากขอคว่ำช่วยเรืออยากชื่ออันทอมายก มัน่ต mm ันบอกงูนะมตันเขาานัดเยโอ้ใครเรีใช่รัดอันนี้เด่นมไปอะัมมีไทวนนี้ทางนี้อ้ผัวอยูเจ็ดสิบเอ็ดปีเราไปเหยังเด็ดเนี่ยงานชั่วน่อยบอกเสิบเดปีงานองานเขาโอ้เป็นยาม พ่ง่ายว่าแบบเดียวเขาตู yeah. ้พายตู้ฟิวตู้ชุนตะกี้นะยามเวลาไดนะเวลากลางเวรหรือกลางคืนไม่ได้มาเลยพ่อสามมือมาดอ้มมือมาหาหาครอบคุณเธอหนึ่งทเพิ่นบมปันข้าวแล้วถ้าเจ้าไม่ไชข้าวน้าได้เอามาได้ใช้บ้านกินชื่อกินชื่อกะเพราเเอาก็เห็นมกระตุ้มขนมปิ้งไทยกับเพื่อนเดกเล่น

เังเกื่เพื time time. Na, ่อนเรื่องเี่ย้น้องว่าเจ้าเป็นคนหนีเพื่อนนะเพื่อนได้บวไหาเข่าน้ามเนาะเล้ยวเลี้วเข่าเล้วเกือนแล้วเรื่องมันจะไดเรื่องมันเกือะไล้วแลอ๋อมานอนยันไปพูดถึาบาดนี้นอยู่ในหน้าเรด้บานนี้มอยู่อย่นี็นเ่อนมอยู่เมาเลยไหาในหน้าเลเ่าเงิ่นนะใกล้สิเมื่อสาวบานพุ่นจัน จพุ่งแลว่าสวารรค์แลาอยู่ในนม่ว่างไงว่าเจ้าเป็นคนสวรรค์อยู่วันเกิดมังน,น่อนอยู่สวรรค์คนบ้านยังอยู่สวรรค์คนชนอืเีด<ม>้แต่ว่าเขาขจะนมาเพืนเขาเองเอ้อจากมามาเมันบุญญ้มียังแต่เช่อแต่น้ดเงินของบุ้มีอแนน้าชอกน้ำาบุมี่ันือานี่อ่าเงินคทำแก้วที่เพื่อน,นนี้เป็นของคัวบ่เอ้ก็ลูกชายครัวก็ให้ กคนไปทำงานทไทยเร็นกัลูกเป็นลูกคนไทยบาดินนอนตอนนี้ตอนนี้เระเป็นของพวเบมาอยู่น้ำพวลูกมีลูกกับพวบโอ้ยทงไทยด้วยจะมีอยู่กับเพื่นเนาะอยู่ดูความขุ้แงไปอยู่พุทงบ้านปาไปอยู่พุ่ธกัว่าในบกไปอยู่พวกก็เทียวไปแล้วลูกเป็นี่ราอยู่่นแห่เนี่ยที่เราเป็นน้องแค่ ไคุณระพัธเกงแะประพังจะเว้าวนี่ในรักษณะนีเจ้าน่ะเคียดเาเนาะแมนบ่มอว่าตามตัวแมนว่าตามความจริงเนาะตามความจริง่ะคุิจากนั้นค่้อยู่อย่างนี้อย่างน้องอย่างน้นมาดูดิน้องบ่จะบอกดนี่ขึนี้นมาดูดิคิดทอดเงินจริง่าซานบนกระงบนน้อมปล่อยเขาคิดทอดคุณผู้หญิงก็ยู่งคนขับคใจ และจะเขาซอยเรือเรื่องไหนบ้างโดยเะนาะแม่ที่แรกคือว่าทะเลาะกันเนาะแต่ว่าวกันเข่ากานหน้ากันว่าจะขอความช่วยเรือหลวอมีบนยู่บนเช้าเป็นนักษณะนี้ก็ลำบากใจเพื่อได้เอากระได้เนาะผมมาเห็นให้หน้าตาก้าทางคัวนี่มีบอกก็ยังบมวเลวมันจะดืไปให้หน้าบวมบมกั กูเคห้าซ่าเป็นคำเดอนั้นรั่มันกับทรั่นหลับจ้าตัดไอ้อยน้าเจ้าบุมีบุมีบมเอาบุมีมูลยังไงเจ้าว่าไงวะเจ้าบุมียังมีโตานไรนอกเจ้ามูลมาแต่ใช้สาอยู่วันนั้นผัวคนอ้บาเหตุหน้าผัวเนาะเ้าเคยมืล้วเด็กนยตอนนี้แหละปุบมาเมื่อแรกแต่จมานอนนี่เลยประเด็นเนี่ยพื้นไ้ายกับบุมี เอาตะกี้คือมีสายพฟยอ่ไพ่ยมาแต่ไันได้น้ำเพื่อนน้ำนี่โตน้ำเพิ่นบอกโอ้ตะเพื่นเพื่นหาข้าโพดจะโดนแล้วแต่เขาบอให้นนี้เพค่นเพื่นหาขาดเพรว่าใส่พาตะกี้เที่ยวนี่ก็ใช่ตะเพืนเขาก็ใช่เพ่นคันว่าว่าใส่ไรทางมีปัญหาแต่ว่าเขาไม่จะเรินเขาจะเป็นเชียแต่ก็โอเคสังหาุงกีบเขาจะเชี่ยให้ะเพ่อนเขาไมใช้เขาเขาใช่เขาจะอยู่มือมือนอกกันบนั้นเลยเย่มือเลยด้ย้ยนี่ ตอนาานองเจ้าเม้พ่นวันนี้เราคอยอยากมาดูมันมันมนักหัวใจพ่มันเจ๊่คือคือ่าวของมูอคือว่ากินยังกับกโลมันระบาดหัวใจนะกินยังกบโลกแล้วคยพยายามเทศไทยระบากหัวใจใส่โอ้งเนาะข้าวบ้าเนาะเขาให่เขาให้บาเขาเปินใหคนี่แหละน้อพี่น้อง ที่โบราณเพิ่นว่าไว้ววาขับที่นะดูได้ขับกายนะขับใจนะดูบ่ได้นรองเลยรับที่นอยู่ได้ขับใจน้ำู่ยากจริงเ้ยับางหรือเปล่าเขาบ่ได้ให้เนาะเขาบ่ให้เขาบ่้านน ก่นั่นเนี้เให้น้อ,นอ,อไม่ไบ่ได้ไดาไ่ได้ยัง้งบ่บ่ก็จะหน่อยบาว่าเขาใจคิดไปโออ้ยเอ้ยอันกูลำบากใจอะดีวะเนาะมีเมื่อไป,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 ปแบบอบ,าบาอก่อยูยังแบบบ่บ,บ่บ่บ <c ười> ออ่บออ่่บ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 ่ไ่บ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 ไบ่บ่บว่า่ั่บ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 ่ั่ กูดีลวกเาล้ว,ลว,วา,า,วา,าต่อไปตบ,นบ,บวันกเดลาววาวลาเนี่ยาว้าจะจไปอยู่ภายเรื่องแฟนมึงมันแล้วมาึงเอนี่อันนี้จะตัดสินใจแต่มาที่มา,มาอยู่นี้เจ้าถามเรื่องเขาเนี่แต่ว่าเจ้าบริเกียรนองคนหน้ากนาแต่ชุดเมื่อกี้แล้วก็แล้วก็ของเรา เอากทียงแล้กถิอแล้วเลยเลย,เลยที่แรกเจ้ากระสายว่าสิเอาข้าวนะ้ำพริอนำมากินแม่คิดว่าการกับขึ้นบ้านพวกนี้ถ้าปัน้นเผาก้อนต้อปั้นหายใจกับขึ้นเมื่อถ้าประกับควรควรอย่าอยู่วัวนะขับไปน้ำเมียซื้นน้ำเมี่ยงชือ้อข้าไปเหตุงานได้เช้มือได้่ัวจารย์ไปงานเลยถ้นะปปา,ยาปีกป,ปีแล้วเหตุงานย้ำนะหาว่าซช้ามือเที่ยวมาเทนเดือนนึงหรืออไ านไปสงลานแล้วดวาเคือว่าอันคือเอาลูกไล่ถ้าจากินยาอะไรบอ๊กินยาพิษโอ้กินยาอะไรพิารนสบเลยชดยากับอไระเจ็ดสิบปายเลยเนาะเจ็ดสิบเป็นปีเลยลดเงนปิญญามิลดเงินสิกนลดอชาดยากับอดรไปลดเ็นพ่อโทปีม่เยะเป็นทาเขาไปลดกบเได้ ไปย้อมเป็นเจ็ดสิ้นสีลูกล่างองเรได้นหะไปยอมมาเนี่ยให้ก็ุก่ี่เจด้วล้อเเินมาอยู่แต่ผมได้มีอยังเลยหมอให้แต่กระปงถวยบวงกับน้องนงกับไห้เลยบกถวยถวยเทานั้นอมเอเวาเนี่ยวยกซามเดียวนึงหมอซามหน่วยท่านั้นแล้วหม อ่ะโอเคพี่นอ้องกะจ,ะจไว้สามน้เนาะก็พอสีฮูเรื่องเาวแล้วพี่น้องเอ่ยเนาะกะคือเรื่องเล่าที่เราควบคุมส่วยเดือนี้ที่เบึงแล้วตามที่บึงนี้เราเป็นคนออกมาเองเนาะคือแบบอยู่แล้วมันขับใจแล้วมันอยู่ยากว่าเสียสีกันมันก็ได้อยู่ลําบากเนาะอาชิเมนพี่น,อนอ้องเอ่ยเอาเอฟซี FC. ของตัคําว่าจังไดเนาะในคลิปนี้และกับเอื้อภูนี้พี่น้องเอ้ยคิดว่าสิพ่อซอยบอ่หรือว่าจังไดเนาะครับอ่ากะถ้าสีซอยเอฟซีหรือว่าผู้ใหญ่เหมือนกะสี่ดุดตันน็กน้อยเอนี่เนาะพี่น้องเนาะผู้ซีโบฮูยังได้เลี้ยงสาพี่น้องเอ้ยเนาะเอาฉันเอาคลิปนี้ก็ฝากไวย์สมนี้แหละพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดกับพิจารณากันเบื้องเนาะถ้าว่าอยากซอยเรือเพื่อนเป็นวัตถุสิ่งของเงินทองกะ อยากให้ทุกคำเป็นสะพานบุญให้ทุกขคำก็ยินดีเด้อพี่น้องเอ้เนาะกายนีเป็นสะพานบุญให้ทุกขคำสบินกลับเลยพี่น้องเอ้เนาะอ้าโอเคพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณในหลายที่เข้ามาเบิ ides, ่งแล้วก็กดติดตามแล้วก <ần oring> ็กดคลับสไลด์ทุกขคำเนาะแล้วก็บอกโทษคำโฆษณาให้ขอบบุญขอบคุณในหลายเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทุกขคำก็คือสิได้ขอตัวนอนพักผ่อนบ้านนื่พี่น้องเอ้เนาะก็คือสิได้กล่าวคำว่า สวัสดีครับและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง